เลยไปถึงสถานที่ตรงนั้นฮะรู้ว่ามันมืดมันมืดมากตอนนั้นจำได้ก็
สวัสดี
ขับรถขับรถจอด ขับมอไซค์กันแล้วก็เอามอไซค์ไปจอดไว้แล้วต้องข้ามคลองฮะเพื่อที่จะเข้าไปในป่า
อืม ขับมอเตอร์ไซค์ไป เออ ใช่มันมีคลองน้ำตรงนั้น
ครับผมเป็นคลองส่งน้ำไปบึง
อืม อืมอืม
ก็เลยเข้าไปถึงครับก็เข้าไปในป่าก็เป็นเหมือนที่คิดครับก็คือจะเห็นหลุมศพก็คือเหมือนที่พี่บอลว่าเป็นศพไร้ญาตินะครับก็จะไม่มี
ศพไร้ญาติน่ากลัวมาก
มันจะเหมือนใน เหมือนในการ์ตูนอ่ะในการ์ตูนขายหัวเราะอะไรเงี้ยที่เราเห็นเป็นหลุมเป็นโนนดิน
เออ
แล้วก็ปักชื่อเฉยๆอ่า
มันมีทั้งอิสลามทั้งคนจีนศพไร้ญาติทุกอย่าง
ใช่เราก็ได้ไปเห็นว่าคืออย่างแรกที่ผมเข้าไปคือยังไม่ได้กลัวนะครับก็คือ
เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนในเราเห็นในการ์ตูนเลยเว้ยที่เขาวาดกันว่าเป็นหลุมแล้วก็มี ป้ายมาปักเฉยๆอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็เลยเดินเดินเข้าไปลึกอีกหน่อยหนึ่งฮะเดินเข้าไปลึกอีกหน่อยหนึ่งก็ เห็นเป็นแบบบางอันเขาจะเป็นปูนพี่เขาจะเอาโบกปูน
อ่าโบกปูน
เอาเป็นท่อเนาะเป็นท่อเพราะว่า
เออใช่พ่อโบกปูน
เป็นท่อเหมือนเป็นคนที่เขาตายโหงครับยังไม่ได้เผาอย่างเงี้ย ก็จะมีแตกบ้างเอาตรงๆคือแบบแตก
แต่บางคนไม่เข้าใจสุสานเนี้ยเป็นสุสานที่เอาร่างไปฝังนะครับไม่ใช่เอากระดูกอัฐิไปเก็บนะครับคือ
คือสดๆเลย
ร่างจริงๆเอาไปฝังเออ
ใช่ คือเป็นคนไร้ญาติคือเหมือน
เออ
คนไร้ญาติก็เหมือนคนเร่ร่อนนะครับบางที
อืม
แต่ก่อนคือเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการที่เอาไปไว้แบบนั้น
คุณครับ ครับผม
ครับผม
เสร็จปั๊บ
ก็เข้าไปครับก็เห็นแบบบางอันโลงมันแตกไอ้
ทางเข้ามันเป็นยังไง
ทางเข้ามันเป็นรกๆพี่มันต้องเดินต่อแถวกันจำได้ว่าเดินต่อแถวกัน
มัน รกๆไหม เออ
แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงไปด้วย
เออ
มีพวกผมผู้ชายคือผู้ชายเดินนำหน้าคนนึงผมเดินเดินหลังสุดผมก็จะแบบให้น้องผู้หญิงไปด้วยอย่างเงี้ยเขาที่เขาอยากไปด้วยอย่างเงี้ยฮะ
วันนั้นไปกันเยอะไหม
ไปหกคน
หกคนโอเคนะครับ
ครับไปหกคน
โอเคโอเค
ก็มีผู้ชายสามผู้หญิงสาม ครับผม คราวนี้
สวัสดีครับ
ก็ไปดูไปเรื่อยๆฮะก็เลยไปถึงเขาจะมีศา
อืม
ลเจ้า
ศาลเจ้า
ใหญ่ๆอยู่ใต้ต้นไม้
เออ
ครับผมก็เลยไปนั่ง ก็คือก็อารมณ์เหมือนเด็กวัยรุ่นอ่ะคือไม่รู้จะทำอะไรก็ แต่เราคุยกันก่อนหน้านั้นว่าเราอย่าไปทำลายข้าวของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือไปดูแล้วก็เป็นไปดูเพื่อที่จะเห็นอย่างเงี้ยตอนนั้นคือคิดแบบนั้น
เออ เออ เออ
ก็ไปนั่งนั่งก็เห็นศาลเจ้าอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่มีอะไรครับก็แบบมีใบไม้ร่วงตลอดเวลา เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มัน เรากลับกันเถอะผมเลยบอกให้ทุกคนแบบ
อืม
เอ้ยทุกคนกลับกันเถอะไม่มีอะไรแล้วแหละ
เออ อืม
เราก็เลยเดินต้องเดินต่อแถวกันออกมาเหมือนเดิมฮะเพราะว่าทางตรงเวิ้งสุสานเนี่ยคือแยกย้ายกันเดินได้แต่ว่าตรงทางกลับฮะมันเป็นป่า
ตรงทางมันต้องเข้าออกทางเดียวเหมือนมันแคบใช่ไหมครับเราต้องคิดภาพตามนะครับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้
ใช่ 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 ใช่ครับ
อ่า
ก็เลยก็เป็นการเดินเหมือนเดิมครับก็คือเดินเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าจะมีไฟฉายแต่พวกเราไม่มี
อ่าไฟฉาย อ่า
คือแต่ก่อนไม่มีมือถือไม่มียังไม่มีโทรศัพท์มือถือกัน
อ่า
ก็คือแบบ
อ๋อมันก็จะสว่างเป็นด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังมันจะมืดหมดเลยเออ
อา ใช่ ใช่เราก็ต้องใช้ไฟฉายเดินส่องครับเพราะว่าตอนไปก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องใช้ไฟ้ฉายไหมแต่คือเพื่อนเขาก็เตรียมมาคนเดียวอย่างเงี้ย
โอ โอ้โคตรหลอน
ใช่เขาก็ส่องคือแบบอารมณ์แบบอย่างเงี้ยครับส่องไฟไปมาวับ
เออเออ
วับ วับก็ส่องซ้ายส่องขวาผมก็เดินดูทางกับดูน้องผู้หญิงครับก็แว็บแรกครับพี่ก่อนจะถึงทางออกเลย
เออ อืม
ก็คือแว็บแรกเห็นแล้วเฮ้ย
มันเป็น
เห็นเหมือนมีอะไรแล้วอยู่ข้างหน้าซ้ายมือ
เอาแล้ว
อาครับอันนี้ก็คือผมก็เลยเฮ้ย ไม่มั้งก็แบบคิดว่าเฮ้ยไม่มั้ง คือสำหรับผมเวลาเจอผีหรือเจออะไรเงี้ยผมจะคิดให้ไปในด้านวิทยาศาสตร์ก่อน
อืม
เฮ้ยมันเป็นแสงมันอะไรหลอน
อืม
แสงมันหลอนดวงตาหรือเปล่าเงี้ยเพราะว่า
เออ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีสติไม่ทำให้เราแบบเผื่อเราขับรถพี่แล้วเราแบบ เจอแล้วเรา
เออ
เกิดอุบัติเหตุได้ก็เลยแบบต้องคิดเรื่องเฮ้ยอ๋อ ตาฝาดมั้งอะไรเงี้ยคือพยายามคิดอย่างนั้นก่อน
แล้วก็ เออแล้วก็ดูอันนี้
ใช่ก็เลยแบบผมก็เห็นแต่ตอนนั้นคืออารมณ์ตอนนั้นคือพีกแล้ว
อืม
เฮ้ยก็แบบเรียกเพื่อนเพื่อนชื่อตั้มนะครับก็แบบ
เออตาม
เฮ้ยตั้มหยุดก่อนคือมันก็แกว่งไปแกว่งมา
เออ
มาอันนี้คือช็อตเหมือนในหนังเลย
เออ
แล้วไฟฉายแม่งก็มาหยุด
เออ
ตรงส่องตรงนั้นพอดีแล้วทุกคนก็หันมาหาผมว่า
เออ
อะไรประมาณนี้คือทุกคนไม่ได้มองไปข้างหน้า
อ๋อแล้วมึงเห็นอยู่คนเดียว
แล้วผมเห็นอยู่คนเดียวใช่
โอ้เป็นยังไงครับ
ไฟก็ส่องคือจะเป็นผู้ชายจำได้เลยผมเขาจะเป็นหัวหยิกๆพี่
เออ
หัวหยิกแล้วใส่ชุดชุดหมีชุดช่าง
เออว่ะ
เหมือนชุดซ่อมรถอะครับ
เออ
เป็นชุดซ่อมรถ ซึ่งแบบเป็นเปื้อนๆหน่อยแต่ไม่ได้เปื้อนเลือดนะครับก็เหมือนเปื้อนเปื้อนแบบ
เออ
เปื้อนเขาทำงานเงี้ยเขายืนก้มหน้าอยู่
เออ
ยืนก้มหน้าอยู่ข้างหน้าเรา
อ๋อ คือไฟฉายน่ะส่องไปตรงนี้แต่ว่าเพื่อนหันมาเราหมดเราเห็นคนเดียว
ใช่ แล้วผมก็แบบชี้แบบ เฮ้ยดูดูแบบแต่ตอนนั้นคือเราอารมณ์เหมือนแบบ
เออ
ช็อกไปแล้วครับก็แบบ
อืม
ดูข้างหน้าแบบดูดูแต่พูดได้แค่ว่าดูแต่คำว่าข้างหน้าอยู่ในใจออกพูดไม่ได้เออดูดูดูอย่างเงี้ย
อ๋อมันพูดไม่ออกมันพูดไม่ออก
ก็ทุกคนก็อะไรก็แบบ แล้วพอผมได้สติผมก็เลยใช้มือชี้
เออ
ชี้ไปข้างหน้า
เออ
แล้วก็ คือทุกคนหันไปมันแล้วคนนั้นเขาก็หายไปครับคือ เหมือนปิดทีวีอะเขาจะ
ปึ๊บหายเออ
ปึ๊บไปเลยใช่ก็แบบ ก็อึ้งก็แบบเพื่อนทุกคนก็มาถามน้องก็มาถามอะก็แบบเป็นไรพี่อะไรเงี้ยก็แบบ เราก็เลย เออไม่เป็นไรคือออกจากตรงนี้ก่อนเพื่อที่
แล้วนั้นรีบออกไหมหมายถึงว่า
ใช่รีบครับ
รีบเลยรีบออกเลยใช่ไหม
ครับก็แต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนวิ่งนะพี่ก็แบบเออเดินเดินเร็วขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วยังมีสติอยู่
ใช่ก็แบบเดินเร็วขึ้นคือ
เออ
อันหนึ่งคือที่ผมพยายามบอกว่าให้เป็นคนเพราะว่าเรากลัวเรื่องของรถ
เออ
ที่เราไปจอดกลัวรถโดนขโมยอย่างเงี้ยก็เลยเฮ้ยรีบรีบไปดีกว่าเงี้ยเรายังคิดว่าเป็นคนตอนนั้นพี่
อืม อืม
ครับ ผมก็เลย ข้ามคลองไปเหมือนเดิม
เออข้ามคลองเพื่อที่จะไปเอารถ
กลับไปรถ ใช่ก็เลยแบบ ไปส่งก็เลยคราวนี้ก็เลยแยกย้ายกันไปส่งน้องน้องผู้หญิงกัน
อืม
ครับก็คือเพื่อนคนนั้นคนนี้ไปส่งผมเลยได้ไปส่งน้องคนนึง
เออ
ซึ่งบ้านมันอยู่ไกลสุด
เออ
ก็เลยไม่เป็นไร กูไปส่งก็ได้ผมไปส่งก็ได้เงี้ยครับ
เออ เออเออ
ก็เลย พอไปส่งเสร็จปุ๊บ โอเคคราวนี้ก็แบบส่งเสร็จต้องขับกลับบ้าน ขับกลับบ้านคนเดียว
คนเดียวเออแล้วบ้านเราก็อยู่ไกลจากตรงนั้นน่ะเนาะเพราะว่า
คนเดียว ใช่
ต้องบอกนะครับว่า ที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นชานเมืองอีกมุมหนึ่งของขอนแก่นแต่ว่าบ้านของป๋าเนี่ย
ใช่
มันก็อยู่อีกชานคือคนละฝั่งเมืองอ่ะเออคนละฝั่งเมืองข้ามเมืองมาเออ
คน คนละฝั่งเมือง ซึ่งใช่ก็คือผมต้องข้ามเมืองอ่ะไปส่งน้องคนนั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเพื่อจะข้ามเมืองกลายเป็นแบบ
เออเออ
เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณ30-40 โลกว่าจะถึงบ้านวันนั้น
อืมเออเออ
ก็ไปส่งน้องคนนั้นเสร็จ ก็ขับทางเข้าบ้านขับมาฮะก็คือช่วงนั้นถนนทางมาบ้านเนี่ยถนนมะลิวัลย์นะฮะ
เออมันยังไม่ดีเท่าไหร่
ครับ ใช่เขาทำใหม่ตอนนั้น
เออเขาทำใหม่
เขาทำแล้วก็แบบมีแค่สองเลนแต่ก่อน
อืมใช่มีสองเลน
แล้วไฟไม่มีเลยอ่า
ใช่ใช่
เราก็ประมาณตีสองตีสองกว่าตอนนั้นกลับบ้าน
อืม
ขับกลับมา แต่ว่าในตอนพอกลับมาคนเดียวพี่คือในใจคิดละเคว้งละ
อ๋อก็ทางเข้าบ้านมึงนี่ก็คือโคตรเงียบอยู่แล้วตอนนั้นมันยังไม่เจริญขนาดนี้เออมันก็เป็นทางสองเลนธรรมดา
ก็ ใช่ ใช่ยังไม่เจริญ ครับ ใช่
ไฟถนนไม่มีใช่ไหมมืดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเอาต่อ
คราวนี้ ถนนมิริวันก็ยังสร้างอยู่
เออ
ผมมาถึงผมขับผมก็คิดไปเรื่อยครับว่าแบบมันจริงไหมที่เราเจอ
อ๋อ
คือเราไม่เคยเจอแบบนี้คือเราเคยเจอตอนเราเป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็แบบ
เออ
เรียนสายอาชีพฮะตอนนั้น
เออ
ครับก็เลยแบบพยายามดูว่าเอ้ยทำไมเราทิ้งช่วงการเจอแบบนี้มานาน
อืม
ก็เพิ่งกลับไปเจอ
อืม
พอขับมาเรื่อยๆมาถึงโค้ง ของที่หนึ่งฮะของหมู่บ้านหนึ่ง
เออ
ตรงถนนมะลิวัลย์เขาเรียกว่าโค้งโรงเรียนคูวานันท์
เมื่อกี้กูขี่ผ่านอยู่
ครับ
เออ
คือก็จะมีประวัติของโรงเรียนคูวานันท์อีกแต่ว่าเป็น EP ต่อไป
เออโอเค
มาถึงโค้งคูวานันท์ ผมอ่ะคือเบลอแล้วตอนนั้นคือแบบตีสองกว่าจะตีสามจำได้
ในใจเราก็กลัวอยู่แล้วนะเราเห็นมาเนาะ
ใช่ อยู่ดีๆอยู่ดีๆมีคนในใจคนอยู่แบบมีเสียงในหัวพี่บอกให้เราจอดจอด
อ๋อ เสียงในหัวมึงเนี่ย
อ่า ใช่คือจอดมีคนแก่จะข้ามถนน
โอ้ขนลุกไอ้สัสเนี่ย
จริงๆคือแบบเราก็เฮ้ยคือเราก็เลยรีบจอดเหมือน มีคนแก่จะข้ามถนน
ไอคนที่เป็นช่างนี้ก็อีกคนหนึ่งใช่ไหมที่เจอเออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบ
เรามาเจอในเสียงในหัวบอกให้จอด
ใช่เขาบอกว่าคนแก่จะข้ามถนนแต่ว่าตอนนั้นคือผมไม่เห็นนะเพราะมันมืด
อ๋อ
มันมืดไม่มีไฟเลยอันนี้ไม่มีไฟก็มีแต่ไฟรถมอไซค์
เออใช่ใช่ 10 กว่าปีที่แล้วมันไม่เจริญเออ
ใช่มันไม่มีไฟคราวนี้ ก็เราก็เลยจอด
อื
เราแต่ผมเห็นครับว่าแบบมีเงาตะคุ่มตะคุ่มแหละข้ามถนนเออมันมีคนข้ามถนนจริงแต่มันมืดมาก
ม เออมันมี
เราก็เลยแบบได้สติว่าเฮ้ย ใครมันจะมาข้ามถนนวะอันเนี้ย ตรงโค้งนั่นเลย
เออ เออ
ผมก็เลยเอาโอเคไม่เป็นไรตั้งสติตั้งสติอีกรอบหนึ่งคือตอนนั้นคือใกล้ใกล้จะสติแตกละ
เออ
ขับกลับครับขับกลับขับกลับต่อกลับบ้านต่อ
เออ
ก็จะถึงทางเข้าบ้านฮะมันต้องยูเทิร์นอันนี้
อืม
พี่บอลต้องคิดตามช็อตที่พี่บอลที่ผมบอกทางพี่มา
เออใช่ใช่เพราะมา
อ่า เลย
ไม่ก็น่ากลัว
เลยหน้าโรงเรียนมามันจะมีทางยูเทิร์นที่จะเข้าบ้านผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งตอนนั้นมันทำถนนพอยูเทิร์นมันจะมีไฟมีไฟหมุนหมุน
เออ
ผมก็ ขับเพื่อจะดูทางจะเลี้ยวเข้าบ้านก็จะยูเทิร์น
เออ
จะดูกระจกหลัง ก็คือแบบพอเรามองทางเข้าบ้านจะยูเทิร์นนี้ฮะเราเห็นหางตาแล้วว่ามีเขาอยู่ข้างหลัง เขามากับผม
นั่งกับมึงมา
ใช่
โอ
คือแบบ
้
เขานั่งแล้วเขามองมองเหมือนผมเลยมองมองทางเดียวกันมองทางจะเข้าหมู่บ้านอ่ะผมก็ สะดุ้งละสะดุ้งนิดนึงก็เฮ้ย
อ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เราก็
คนที่ตามมาเนี่ยเราเป็นคนที่อยู่สุสานใช่ไหม
ใช่ ใช่คนที่อยู่สุสานพี่
โอ้โห
คือก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาตามมาเว้ยอะไรเงี้ย ผมเลยคือที่เคยบอกครับว่าต้องมีสติเพราะว่ากลัวกลัวกลัวรถล้มมากกว่าผีหลอกกลัวแบบเจ็บตัวไปเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก่อน
อืมอืม เออเออ
ก็แบบเฮ้ยต้องขับยังไงก็ต้องขับเพราะเรายังเชื่อว่า คืออันนี้ความคิดนะครับคือเราเชื่อว่าผีทำอะไรเราไม่ได้คือแบบเขาไม่สามารถทำให้เราเจ็บอะไรเงี้ยได้ฮะตอนนั้นก็เลยแบบ
เออ
เอออยากขึ้นรถใช่ไหมอยากมาคือพูดในใจครับอยากมาใช่ไหม
อืม
โอเคขึ้นรถมา ก็ยูเทิร์นครับยูเทิร์นเข้าบ้าน
อืม
ผมเป็นก็เลยแบบ เป็นคนที่ต้องพิสูจน์อะไรเรื่อยๆตลอด
อืม
ขับมาจน มันจะมีเขาจะเรียกมีสถานีตำรวจฮะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านแต่ตอนนี้เขารื้อไปแล้ว
เออ
ครับตอนนี้เป็นเทศบาลเทศบาลทางเข้าบ้าน
เออเออ
มันมีไฟพี่มันมีไฟเทศบาลตรงนั้นคือเป็นไฟจุดเดียวแล้วอีก3 กิโลเมตร3 กิโลเมตรเนี่ยจะมืด
เออมันเงียบมันมืดเป็นตอนนั้นเป็นทุ่งนาใช่ไหมตรงนั้นเมื่อย้อนกลับไปที่แล้วเออ
ใช่ ใช่มืดหมดไม่มีหมู่บ้าน
ไม่ค่อยหมู่บ้านนี้ไม่จะอยู่
ครับ
ชานเมืองอะเนาะ
ใช่
เออ
ก็เอาวะกู ไม่เชื่อไม่เชื่อหรอกอย่างเงี้ย
เออ
พูดกูได้ใช่ไหมพี่
ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าพูดไอ้
โอเค <laughs> อ่าเออ
ก็พอโอเค
ก็เอาวะกูไม่เชื่อกูยังไม่เชื่อว่ามีจริง
เออ เออ
ว่ามีจริง ผมมันก็ประมาณว่าเวลาเราขับใช่ไหมขับรถในความมืดแล้วมีไฟครับมันเราจะเห็นเงาแซงเงาเราเนี่ยแซงเราเอง
อืม เออใช่
ต้องคิดตามคิดตามผมก็ขับไปอ่ะเห็นเงาตัวเองแซง
อืม
เงาหนึ่งไม่มี
เออ
ไม่มีไม่มีมีเงาเราตัวคนเดียวที่ขับรถไป เงาที่สองเสาไฟที่สองพี่เงาแล้วก็แซงไป
เออ
อันเดียว ก็นั่นแหละครับเสาไฟสุดท้าย แสงไฟสุดท้ายจริงๆมีสองเงา
ไม่แบบว่านั่งซ้อนกับมึงไปเรื่อย
ใช่เห็นเงาอาจจะคิดว่าผีไม่มีเงาแต่ไม่รู้คือตอนนั้นคือเขาทำทุกอย่างให้เรารู้ว่าเขามี
หลอน อ๋อ
นะ
คือมึงกำลังสู้กับตัวเองอยู่ว่า กูไม่เชื่อว่ามันจะมาอ๋อ
ใช่ก็เลยแบบ พิสูจน์ทุกจุดว่าเอออย่างตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคือพิสูจน์ให้หมดว่าพิสูจน์สติตัวเองให้ถึงบ้านให้ได้
อ๋อ เหมือน เขาพยายาม เขาพยายามทำให้รู้ว่ากูมากับมึงนะอะไรอ๋ออ๋อ
ใช่เขาพยายามทำ พอสุดดวงไฟที่สามพี่
เออ
สุดแรงเกิดบิดเลยเท่าที่พลังรถของผมจะมีตอนนั้น
เออ โอ้
คือผมแบบ เอาละใช่ละพอสุดไฟที่สามเห็นละผมบิดเต็มที่เลยเพื่อจะเข้ามาหมู่บ้าน
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นครับมันเหมือนชะตาเล่นตลกจริงพี่ ทั้งคืนที่ผมขับรถไปขายของผมเติมน้ำมัน20
เออ
บาทแต่ก่อน20 บาทได้เยอะนะ
เออใช่ใช่
เออผมเติมน้ำมันขวด
ลิตรหนึ่งแม่ง
20 บาท
12 บาทแต่ก่อนลิตรหนึ่งเออ
ใช่ เออแล้วรถผมเป็นสองจังหวะครับ
เออ
มันเหมือนทุกอย่างมันเป๊ะมันเป๊ะมาก
มึงอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า
น้ำมันหมดพี่
<laughs> เหี้ย โอ้โห
จริงจริงน้ำมันหมดคือแบบ อ่ะก่อนน้ำมันหมดก่อนพี่คือตอนบิดสุดแรงเกิดเนี่ย
เออ
รถผมเป็นรถแต่งนะครับรถเด็กแว้นเนี่ยแต่ก่อน
เออโอเคเข้าใจ
ไฟหน้าไฟต่ำขาดครับ บิดครั้งแรกคือไฟต่ำขาดเลยเราบิดมาสุด
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีตัวทัน
ใช่ไม่มีตัวต้านทานเออแต่คือเราตัด
เออ รีซิสเตอร์อะไรตัวมันอ่ะเออตัว
ใช่เราตัดไฟให้มันวิ่งเร็วที่สุดแต่ก่อน
เออ เออถ้าเราบิดแรงไฟมันจะขาดเออโอเคโอเค
ใช่ใช่ ไฟต่ำขาดครับขาดปุ๊บ
เออ
ไม่เป็นไรเรามีไฟสูงเปิดไฟสูงอีกบิดไปจนแบบไฟสูงขาด
โอ้
อยู่ในความมืดก่อนอันดับแรก
ย มึงอยู่ยังไงวะอยู่คนเดียวมึงขับมายังไงวะ
เออ ก็คือต้องถึงบ้านให้ได้พี่ตอนนั้น
เออ
คือสุดท้าย น้ำมันหมด
เออ
ขับมาจนแบบแล้ว
ห่างจากบ้านอีกไกลไหมตอนนั้นมันหมด
ห่างจากบ้านอีกตอนตรงป้ายหมู่บ้านเลยไปประมาณ200 เมตรพี่
อ๋อที่พี่ขี่เข้ามานะ
อ่า ใช่ตอนนี้เขามีมันจะมีสามแยกที่มันสามแยกนี้คือมันเป็นทางไปวัดป่า
โอ้โหร้อนกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
เออ นี่แหละ สามแยกนี้คือทางไปวัดป่าแล้วมันเป็นทางที่
ไอ้
อันนี้ผมไม่รู้มันเกี่ยวไหมมันเป็นทางแยกเข้าสุสานคน2,000 ปีฮะจริงๆแถวบ้านผมมัน้จะมีสุสาน2,000 ปีที่เขา
โอ ถ้ามาขอนแก่นถ้า
ใช่เขาขุดเจอฮะแต่ว่าเขาถมทิ้งละเพราะว่าเหมือนเจ้าของที่เขากลัวเรื่องนี้
คนที่ดูไลฟ์อยู่ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งสำหรับผมคือเสียดายนะ
เออเสียดาย
เนี่ย ใช่เพราะว่าขุดเจออะไรตั้งเยอะขนาดนี้
แล้วก็อ่ะต่อ
ก็รถดับตรงนั้นพี่
เสร็จปั๊บก็ต้องเขียน
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นอะ น้ำมันหมดครับเอาลูกผู้ชายเลยผมร้องไห้
เออหมด เออโอ้
โอ้ร้องไห้คือปุ๊บ
เป็นกูขี้แตกอ่ะ
แล้วแบบผมพยายามให้รถมันไหลพี่ไหลมาให้ได้
อ๋อ
สุดท้ายแม่แบบไหลมาถึงนี่แหละ
เออถึง
ไหลไหลมาถึงทางเข้าสุสานใช่
ประตู หมู่บ้านเออ เสร็จ
ทางลัดเข้าวัดป่านี่แหละ
เออ
ผมก็คิดในหัวครับคำสุดท้ายที่ผมพูดกับเขาในหัวคือ ผมมาส่งพี่ให้ผมมาส่งตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
คือพูดอย่างนี้เลย ก็สุดท้ายผมก็เข็นพี่
เข็นมา
เข็นในความมืดนั่นแหละคือไม่เหลือตอนนั้นนะคือ
มันห่างจากบ้านเราไกลอยู่นะเพราะว่าพี่
ไกลดิพี่เป็นโลอีกโลอ่ะเออ
เออเป็นกิโลเออแม่งการเดินกิโลหนึ่งกับการเข็นมอไซค์กิโลนึงนี่มันเหนื่อยมากเออ
<laughs> ใช่เข็นมอไซค์ ก็แบบคือวันนั้นคือไม่ชีวิตไม่เหลือแล้วคือแบบ อะดรีนาลีนใช่พุ่งใช่คือแบบทุกอย่างคือ
ร้องไห้ ขนลุกเออขนหัวลุกโอ้โหตอนนี้กูยังลุกเลยตอนนี้
ใช่คือแบบผมแบบโอเคเชื่อแล้วประมาณเนี้ยเชื่อแล้วว่ามีเชื่อแล้วแหละว่ามีอีกกระจกอีกด้านหนึ่ง
เออ เออเออเออ
ที่มันส่องเราตลอดเงี้ย
เออเออ
คือแบบ ผมก็เชื่อว่ามีเขาต้องมีเรานั่นแหละ
อืม
เออมีเราก็ต้องมีเขาประมาณนี้
อ่า อ่า
ก็เลยเข็นรถเข้าบ้านพี่เข็นรถเข้าบ้านแบบ
โอเค ตอนช่วงเข็นนี่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมก็
ไม่มีคือเหมือน
แต่ก็ร้อนๆตัวเองอยู่เออ
คือ คือคิดว่านี่คือจบของเขาแล้วเขาต้องการมาตรงนี้
เออ อ่า
เหมือนเราไปคลิกกับเขาตั้งแต่ตรงนั้นอะว่าแบบ
เออ
เราเห็นเขาเขาเลยแบบรู้สึกว่า เขาอยากเขาคงจะหาทางอะพี่คือ อันนี้ผมมั่วนะผม
เหมือนกูว่าชะตาหรือเปล่าวะหรือว่าพ่องไปตรงนี้แล้วเขา
ใช่
เหมือนเขากำหนดมาให้เราไปสุสานแล้วเขากูจะกลับมากับมึงอะไรเงี้ยเออ
ใช่คือผมคิดว่าเหมือนเขามีญาตินะหรือว่าแบบ อันนี้ผมเดานะไม่
เออ
กูไม่ใช่ คนไร้ญาติที่จะตายตรงนั้นกู
เออ
ถึงแม้ศพกูอยู่นั่นแต่ว่าดวงจิตเนี่ย
อยาก เอออยากกลับมาเนาะ
เออพากลับมานี่หน่อยอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ไปสืบนะว่าเป็นคนในหมู่บ้านผมไหมอย่างเงี้ยเออ
เออ โอเคพอถึงบ้านปั๊บ
ก็เก็บกวาดนอนอาบน้ำอีกเก็บกวาดตัวเองนอน
เออเออ
นั่นแหละพี่
แต่ไม่ได้ฝันอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ฝันครับคือแบบเหนื่อยมากหนักมาก
อ๋อ
ตื่นเช้าก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเออเจอแบบนี้นะเมื่อคืนเงี้ยหนักมากอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็แสดงว่าคนนี้เขา ผีไม่ใช่ไปเรียกว่าต้องเรียกเป็นผีเนาะ
ใช่ใช่
ผีตนนี้เขาแบบว่า เขาอยากกลับมาเนาะ แล้วได้ไปสืบไหมว่าเขามาเสียชีวิตอะไรไม่
ไม่แต่ ตรงทางเข้าสุสานก่อนประมาณ200-300 เมตรมั้ง
เออ
ทางเข้าสุสานนู่นนะที่เจ็ดหลุมอ่ะพี่
เออเออ
ก็คือมันมีอู่ซ่อมรถ
อื
อ่าผมก็เลยอันนี้ผมก็มั่วแหละว่าเขาอาจจะเสียชีวิตอยู่นั่นแต่ว่าเขาคงไม่อยากอยู่ตรงนั้นมั้งอะไรประมาณเนี้ย
ม อื ม อื
เออ
ม ร้อนครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานที่จริงนะครับมันหนาวๆแล้วก็ ดีนะที่มันไม่มียุงไม่งั้นอาจจะเป็นไข้เลือดออกได้ แล้วเรื่องบ้านหลังนี้พอรู้ไหมคร่าวๆไหม